ช่วงอบอุ่นร่างกาย หรือ วอร์มอัพ ทำตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1-9 ขึ้นไป ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต 1. หมุนข้อมือ ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต หมุนหัวไหล่ ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต หมุนคอ ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต หมุนลำตัว ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต หมุนข้อสะโพก ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต และหมุนข้อเท้า สลับซ้ายขวาทุกข้อต่อ ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต 2. ยืนยกขาอยู่กับที่ สลับซ้ายขวา ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต 3. ก้าวข้าง แทงศอกไปด้านหลัง หรือ Side to Side Elbow ทำสลับซ้ายขวา ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต 4. ก้าวตบมือ หรือ Step Jack ทำสลับซ้ายขวา ท่าละ 10 ครั้ง 2 รอบต่อเซต ช่วงยืดกล้ามเนื้อ หรือ Stretching Exercise ทำตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1-9 ขึ้นไป ยืดค้างไว้ท่าละ 30 วิ 2 รอบ 1. การยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือ Hamstring Stretching เหยียดขาทั้งสองข้างตรง เอื้อมมือไปแตะปลายเท้า ยืดค้างไว้ 30 วิ 2 รอบ 2. การยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หรือ Quadriceps Stretching ยืดทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา ยืดค้างไว้ 30 วิ 2 รอบ 3. การยืดกล้ามเนื้องอสะโพก หรือ Hip Flexor Stretching ยืดทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา ยืดค้างไว้ 30 วิ 2 รอบ 4. การยืดกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ หรือ shoulder stretching ยืดทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา ยืดค้างไว้ 30 วิ 2 รอบ 5. การยืดกล้ามเนื้อน่อง หรือ calf stretching เหยียดขาตรง เอื้อมมือแตะปลายเท้า ยืดทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา หากไม่สามารถเหยียดมือแตะปลายเท้าได้ สามารถใช้ผ้าขนหนูดึงแทนได้ ยืดค้างไว้ 30 วิ 2 รอบ
การลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพนะคะ จะต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะยาวร่วมกับแนวทางต่างๆนะคะ เพื่อช่วยในการลดน้ำหนัก ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการควบคุมอาหาร การพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ค่ะ